วันนี้พี่ไก่จะมีกล่องเซอร์ไพรส์ค่ะ พี่ไก่จะมาสาธิตให้ดูวิธีการทำกล่องเซอร์ไพรส์ Happy Anniversary นะคะ สวัสดีค่ะ พี่ไก่ Balloon Art ค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ Balloon Art diy วันนี้นะคะจะเป็นช่วงของวิตามินใจค่ะ เราจะเติมวิตามินใส่เข้าไปในหัวใจของกันและกัน ด้วยลูกโป่งได้ยังไงคะ วันนี้พี่ไก่จะมีกล่องเซอร์ไพรส์ค่ะ ตามนี้เลยพี่ไก่จะมาสาธิตให้ดูวิธีการทำกล่องเซอร์ไพรส์ Happy Anniversary นะคะ เริ่มต้นก็จะมีกล่องตกใจค่ะ หรือว่ากล่องเซอร์ไพรส์ก็ได้ ซึ่งจะมีฝาครอบแล้วก็จะสามารถเปิดได้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ ข้างในก็จะมีก็คือหนึ่งลูกหัวใจหนึ่งใบ จะเป็นสีที่เราชอบนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดหรือว่ารูปภาพมีกาว มี marker นะคะ มีริบบิ้น แล้วก็ริบบิ้นผูกกล่องค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ พี่ไก่ก็ลองเปิดฝาก่อน ตอนนี้จะเป็นช่วงของการเตรียมนะคะ ก็จะเอากล่องมา หัวใจลูกโป่งเนี่ยไปหาซื้อได้ที่ร้านลูกโป่งนะคะ อันนี้จะเป็นหัวใจขนาด ยี่สิบห้า นิ้วค่ะ ลอยได้ถึง สามสิบ วันเลย ตัวหัวใจเนี่ยจะอยู่ตรงกลางกล่อง แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือข้อความต่างหาก แล้วก็สิ่งที่จะบอกความในใจของเราแก่คนพิเศษนะคะ วิธีการเปิดของกล่องมันจะเปิดเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เลยเอาข้อความเขียนด้านนี้เพื่อให้คนที่อ่านอ่านสะดวกค่ะ เราจะเริ่มจากการที่ติดสติกเกอร์ของคำว่า Happy Anniversary ค่ะ สั่งสติกเกอร์มานะคะ ลอกพื้นให้เรียบร้อยเหลือเหลือแต่ตัวอักษร จากนั้นเราก็เอาเทปลอกสติกเกอร์มาติด หรือถ้าใครไม่มีเราก็ใช้สกอตเทปก็ได้ค่ะ เอาเทปลอกสติกเกอร์นะคะ ติดไปบนตัวอักษร แล้วก็กรรไกรตัด ตัวนี้ถ้าเป็นร้านลูกโป่งก็จะสามารถใช้ซ้ำได้หลายๆครั้งนะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งก็ได้ค่ะ จะเก็บเอาไว้ ก็แนะนำที่ร้านเครื่องเขียนเลยนะคะ เมื่อแปะเสร็จแล้ว แล้วก็แปะไว้ข้างบนหน้าของตัวอักษร Happy Anniversary นะคะ ได้มาแล้ว Happy Anniversary ติดพื้นที่ที่เราแบบว่าจำได้ในแบบเดทครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อที่จะแบบเตือนถึงความหลังที่เราเคยเจอกัน เจอกันที่ร้านอาหาร หรือว่าเจอกันที่สถานที่ที่ท่องเที่ยว เพื่อให้เขาเห็นว่าเราอ่ะใส่ใจในความรู้สึกนะคะ แล้วก็มีรูปภาพของเราสองคนนะคะ นะคะมีมาร์คเกอร์เราก็เขียนไทม์ไลน์ของเราก็ได้ค่ะ ณ วันที่ที่เราเจอกันครั้งแรก วันที่หนึ่งมกราคม สองศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ที่เราเจอกันวันแรก แล้วเราก็เขียนทั้งสี่ด้านเลย ที่เราอยากจะใส่ ก็ทำด้วยความรักนะคะ แม่ไก่อยากจะมี มีข้อความเพิ่มอีก มี love ใช่ไหมคะ สมมุติว่าเราทำเสร็จแล้ว ทั้งสี่ด้าน เราก็หยิบหัวใจออกมา เราต้องผูกริบบิ้นด้วยนะ ไม่งั้นจะไม่เสร็จ นะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นกล่องเซอร์ไพรส์ค่ะ นะคะ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าเซอร์ไพรส์ยังไงเนาะ ดึงเชือกเลย ดึงริบบิ้นนี่ได้เลยอ่ะ เรียบร้อยแล้วก็เปิดนะคะ เปิดฝากล่องค่ะ ว้าว มีความสุขไหมคะ วิตามินใจนะคะ จาก Balloon Art diy ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์นะคะ ถ้าอยากแบ่งปันก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันกด subscribe ค่ะ ขอบคุณนะคะ